ช่วงก่อนนอนเวลาที่เรากำลังจะหลับลง เป็นช่วงที่ จิตเบื้องลึกอันทรงพลังที่สุด หรือที่หลายๆคนเรียกว่าจิตใต้สำนึกกำลังจะขึ้นมาทำงานค่ะ เพราะช่วงเวลาที่เรากำลังตื่นอยู่นั้น เราใช้คลื่นสมองที่เรียกว่าเบต้า และเป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกทำงานอยู่ แต่ในขณะที่เรากำลังจะหลับลงไป จิตสำนึกกำลังจะหยุดทำงานและจิตใต้สำนึกกำลังจะขึ้นมาทำงานค่ะ ช่วงนี้คนเราจะอยู่ในช่วงคลื่นสมองที่เรียกว่าอัลฟาไปถึงทีตาก็ได้นะคะ ถ้าเปรียบเป็นประเภทกีฬาก็จะเหมือนกีฬาประเภทวิ่งผลัดค่ะ คือช่วงกำลังส่งไม้ต่อจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่ง ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง Golden Time ค่ะ ดอกเตอร์เบน สวิสแลนด์ ผู้เขียนหนังสือ Grow Rich While You Sleep หรือแปลเป็นไทยว่ารวยขึ้นขณะคุณหลับ ในหนังสือนั้นได้พูดเกี่ยวกับพลังอำนาจของจิตใต้สำนึก ขณะที่มนุษย์เรากำลังหลับลงค่ะ แต่จิตใต้สำนึกนั้นไม่ได้หลับด้วย และเขาจะไปทำงานให้เราขณะที่เราหลับ ถ้าเรานั้นได้เทรนตัวเองขณะนอนหลับ และ คนนี้นะคะ ผู้มีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ เขาพูดไว้อย่างน่าสนใจแบบนี้ค่ะ รากฐานของความสำเร็จของมนุษย์นั้นมาจากจิตที่เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จได้ และดอกเตอร์เบนยังพูดอีกนะคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จทุกอย่างนั้นทำได้ตอนนอน ตอนที่มินตันได้อ่าน ข้อความนี้นะคะ มินตันก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร แล้วก็เลยลองศึกษาดูและลองทำดูค่ะ ก็เลยลองสังเกตว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะ คุณไม่ต้องเชื่อมินตันก็ได้นะคะ แต่อยากให้คุณลองสังเกตดูค่ะว่าคืนไหนเนี่ยที่คุณ มีความสุข มีอารมณ์ที่ดี หรือคุณได้รับคำพูดที่ดีๆก่อนนอน ตื่นเช้ามาอีกวันนึงอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าวันนี้คุณมีพลัง และคุณก็มีความรู้สึกสดชื่น แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าวันไหนคุณมีอาการหงุดหงิด หรือเครียดหรือกังวลถึงปัญหาก่อนนอน ตื่นเช้ามานะคะ คุณก็จะเจออะไรคล้ายๆแบบนั้นอีก ความกังวลเข้ามาให้คุณคิดอีก มีเรื่องบางอย่างให้คุณเข้ามาอารมณ์เสียอีก ไม่ใช่แค่ดอกเตอร์เบนท่านนี้เท่านั้นนะคะ ที่บอกพูด ที่พูดถึงเรื่องราวการนอนหลับของมนุษย์เรา ยังมีนักจิตวิญญาณระดับสูงอีกหลายๆคนเลยค่ะ ก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ ก็ได้พูดอะไรคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้บอกว่า ถ้าคุณไม่สามารถทำเงินขณะหลับได้ คุณต้องหาเงินไปตลอดชีวิต ในแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็จะหมายถึงการที่คุณมี passive income เข้ามาในชีวิตของคุณ มีรายได้ขณะที่คุณหลับอยู่ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็หมายถึงการกำหนดจิตของเราก่อนนอนให้คิดและอยู่กับเรื่องดีๆ มีแต่คำบวกๆ ซึ่งอันนี้มินตันมีประสบการณ์แบบตรงๆเลยล่ะค่ะ อยากให้คุณลองไปทำดูนะคะ แล้วคุณจะได้กำหนดทิศทางชีวิตของคุณได้ในช่วงขณะหลับ ขณะที่คนเรากำลังจะหลับอะค่ะ จิตอันทรงพลังที่หลายๆคนเรียกว่าจิตใต้สำนึกนี้นะคะ สำคัญมาก สำคัญขณะที่เรียกว่าคุณคิดหรือคุณพูดอะไรก่อนนอน ก็เป็นการสั่งจิตให้ไปทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดหรือคุณได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี คุณก็กำลังสร้างสรรค์เรื่องนั้นให้กลายเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของคุณเลยล่ะค่ะ ดังนั้นก่อนที่คุณจะหลับตาลง ให้คุณเทรนตัวเองที่จะบ่มเพาะสิ่งดีๆไว้ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีก่อนนอน เพื่อที่จะงอกงามตามแบบที่คุณเซตไว้ เมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณฟังสิ่งดีๆก่อนนอน คุณเซต mindset ของคุณ คุณเซตจิตของคุณก่อนนอน สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณสะสมไปเรื่อยๆ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเลยล่ะค่ะ คลิปนี้มินตันได้เซตคำพูดที่เป็นเชิงบวกลงไปเป็นชุดคำพูดแบบบวกๆแบบทรงพลังลงไปค่ะ แล้วมินตันก็ใช้เสียงแบบโมโนโทน ซึ่งเป็นเสียงแบบต่ำๆ ช้าๆ เบาๆนะคะ เพื่อให้คุณได้หลับสบาย และยังได้ยินคำที่เป็นเชิงบวกทั้งหมด ขณะที่คุณหลับ ร่างกายคุณหลับค่ะ แต่จิตของคุณยังไม่หลับ ดังนั้นการที่คุณฟังคลิปดีๆก่อนนอน ก็เป็นการสร้างอนาคตที่ดีให้กับคุณไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ และคุณสามารถเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในชีวิตคุณได้เลยค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ให้คุณเริ่มหลับตาลง ในท่าที่เบาสบาย ผ่อนคลาย ให้คุณเลือกที่นอน ที่ที่ทำให้คุณสบาย ให้คุณหายใจ เข้า ออก แบบลึกๆ และให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ กล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ปลดปล่อยกล้ามเนื้อ ให้เบาสบาย บริเวณใบหน้า ผ่อนคลาย ริมฝีปาก ผ่อนคลาย คุณปลดปล่อย กล้ามเนื้อ บริเวณช่วงลำคอ ให้ผ่อนคลาย บริเวณแขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย เบาสบาย นิ้วมือทั้งสองข้าง ปลดปล่อย กล้ามเนื้อ ให้เบาสบาย บริเวณหน้าอก ผ่อนคลาย คุณปลดปล่อย กล้ามเนื้อ บริเวณหน้าท้อง ให้เบาสบาย ผ่อนคลาย บริเวณสะโพก ผ่อนคลาย ขาทั้งสองข้าง เท้าทั้งสองข้าง และนิ้วเท้า ปลดปล่อย กล้ามเนื้อ ให้ผ่อนคลาย เบาสบาย ทุกส่วนในร่างกายตอนนี้ของคุณ ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า ผ่อนคลาย ปลดปล่อย เบาสบาย ให้คุณจินตนาการ ว่าในขณะที่คุณ นอนอยู่บนที่นอน อันสบายนี้ คุณสามารถรีเซ็ตข้อมูลของคุณใหม่ได้ มินตัน ขออนุญาตรีเซ็ตข้อมูลใหม่ ให้คุณ และคุณ อนุญาต ให้ชุดข้อมูลใหม่นี้เข้าไปในจิตอันทรงพลังของคุณ คุณใช้นิ้วชี้ สัมผัสบริเวณกึ่งกลางระหว่างคิ้วของคุณ คุณแตะเบาๆ เป็นการกดรีเซ็ตข้อมูลใหม่ และคุณได้เอามือลงวางข้างลำตัวให้ผ่อนคลาย คุณคู่ควรกับความรักและความอุดมสมบูรณ์ คุณมีสิทธิ์โดยกำเนิดที่ได้รับความมั่งคั่งบริบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง คุณเชื่อว่าพลังงานต้นกำเนิดมีแผนการที่ดีเพื่อคุณ คุณเป็นผู้สร้างความจริงในการสร้างสรรค์ที่ทรงพลัง คุณอนุญาตให้ตัวคุณเองได้รับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณและโอกาสทั้งหมดที่เข้ามาหาคุณ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมอยู่เสมอ ในการที่คุณจะรับสิ่งดี คุณเลือกที่จะมุ่งเน้น คิด ทำ พูดในด้านบวกเสมอ คุณขอบคุณสำหรับสุขภาพและความมีชีวิตชีวาของคุณเสมอ คุณเป็นความมั่งคั่งบริบูรณ์ในทุกๆพื้นที่ของชีวิตคุณ คุณคู่ควรกับความสำเร็จและความสุข คุณอยู่ในจุดที่ดีเสมอ คุณปลดปล่อยความคิดและอารมณ์เชิงลบทั้งหมดออกจากจิตใจและร่างกายของคุณแล้ว คุณมั่นใจ ในความสามารถของคุณ ที่จะสร้างชีวิต ตามที่คุณต้องการ คุณดึงดูดความสัมพันธ์เชิงบวก ความรักเข้ามาในชีวิตของคุณ ความฝัน และความปรารถนาของคุณ ปรากฏขึ้น อย่างง่ายดาย คุณคู่ควร กับความรัก และความสุขทั้งปวง ในโลกใบนี้ คุณเต็มไปด้วยพลังงาน เชิงบวก และความสุข เพราะคุณเป็นหนึ่งเดียว กับพลังงานต้นกำเนิดและการอวยพรทั้งหมด จากพลังงานต้นกำเนิด มาถึงคุณ เรียบร้อยแล้ว คุณดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จในทุกด้าน ในชีวิตของคุณ ทุกๆครั้งคุณจะขอบคุณชีวิตเสมอ ในทุกๆด้านและทุกๆเรื่อง เพื่อนำสิ่งดี กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเชื่อมั่น และมั่นใจว่า พลังงานต้นกำเนิด รู้เห็นเป็นใจ ในการนำทุกสิ่ง ที่คุณต้องการ มาให้คุณ และ คุณได้ขอบคุณ สำหรับ โอกาสมากมาย ที่เข้ามา คุณกำลังเสกสร้าง ชีวิตในฝันของคุณ ด้วยความคิด และการกระทำ ที่ดีทุกอย่าง คุณถูกห้อมล้อม ด้วยผู้คน ที่คิดบวก และให้การสนับสนุนคุณ อยู่เสมอ คุณเปิดรับสิ่งดี ที่พลังงานต้นกำเนิด มีอยู่เพื่อคุณ คุณดึงดูดประสบการณ์เชิงบวก และความรักเข้ามาในชีวิตอย่างเต็มหัวใจ ตัวตนภายในของคุณได้เชื่อมต่อกับภูมิปัญญาสูงสุด คุณรู้สึกอิ่มอก อิ่มใจ และกตัญญูกับพรทั้งหมดที่เข้ามา คุณคู่ควรกับความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณตลอดไป ขอให้ชุดข้อมูลนี้ลงไปในจิตอันเบื้องลึกของคุณ และคุณได้ใช้ประโยชน์จากคำทรงพลังนี้ สำเร็จตามที่คุณต้องการ ขอให้คุณเชื่อในศักยภาพจิตอันทรงพลังนี้ของคุณ ที่รับข้อมูลคำบวกลงไปฝังแน่นในทุกอณูของร่างกายของคุณตลอดไป จากนี้ไป ขอให้คุณได้รับความเจริญรุ่งเรือง มีชีวิตที่ดี คุณเลือกคิด เลือกฟัง เลือกดู เลือกทำ ในสิ่งที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีชีวิตที่ดีขาขึ้นตลอดไป สบายอก สบายใจ เบา โปร่ง โล่ง สบาย